ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ หนึ่ง เอ็น แซด สเต็ปสองร้อยม้าวิ่งในสนามเป็นยังไงเนี่ย ก็คือติดต่อกับ คอนโตได้เลยนะครับ
ก็ติดต่อใช่ครับทางคอนโตะได้เลย
ให้เช่าแล้วใช่ไหมคันนี้ เฮ้ย
ถูกใจก็ให้เช่าถูกใจก็ให้เช่า
เอ้ย สรุปก็มาคุยกันนะ ถ้าอยากเช่า
คุยกันได้ฮะ
เอ้ย
อยากลองขับหรืออยากจะเช่าเลย
เอ้ย เป็นไงบ้างครับสำหรับล่าสุด
ก็ดีครับสนามล่าสุด สนามห้ากับสนามหกก็ ไม่ร้อนมาก เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะฮะช่วงนั้นเป็นหน้าฝนด้วย
แล้วแล้วมีปัญหาที่เจอหรือว่าอะไรเกี่ยวกับคันนี้ไหมหรือก็วิ่งแบบปกติไม่มีอะไรเลย
อ่าปัญหาที่เจอก็ ถ้าปัญหาหลักๆเนี่ยคือเราแก้ไปหมดแล้ว พอวิ่งจริง ๆ ก็อาจจะเต็มที่ก็การ setting รถ
อ่า
ลมยางหรือว่าต่างๆ ให้มันให้มันเข้ากับตัวเราให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
วิ่งบุรีรัมย์ได้เท่าไหร่นะคันนี้หนึ่งห้าเก้าปะ
อ่าถ้าผมวิ่งได้หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดแล้วเหรอ
ใช่ แต่ว่า ถ้าคนวิ่งเซียนๆเนี่ยลงได้สามารถลงได้หนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าห้าได้เลย
อ๋อคือมันลงได้มากกว่านี้อีกแต่เราต้องใช้การฝึกซ้อมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ คือถ้าเซียนๆเนี่ย ห้าหกสบายสบาย
เออเดี๋ยว
ห้าห้าลงได้เลย
แอบดูช่วงล่างคันนี้นิดนึงดีกว่า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเบรก Nexter เอาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาอยู่ครับ อ่า ทางนี้ปีนี้ Nexter สปอนเซอร์ให้ฮะ ก็จะเป็นทั้งคาลิปเปอร์ แล้วก็เป็นตัวจานด้วย แล้วก็ผ้าเบรก
ก็คือของ Nexter หมดเลย
ใช่ครับ คือผมเคยมีปัญหาประมาณ ปีสองปีที่แล้วนี่แหละ
อืม
พอทำรถแรงปุ๊บเนี่ย มีปัญหาเลย ไอ้เนี่ยแหละ เบรกเนี่ยคือมีปัญหาที่สุดแล้ว เพราะว่าขับไปเนี่ยมันจะมีอาการ fade ทันทีเลย
อาการเฟดคือยังไงเล่าให้แบบคนธรรมดาเข้าใจหน่อยในในรถแข่งอะไรเงี้ย
ง่ายๆก็คือเราเบรกแต่รถมันไม่หยุด ครับ
เราเบรกแต่รถมันไม่หยุด
ใช่ ปกติเราเบรกอะรถมันต้องมีแรงดูดเพื่อรถที่จะมันมันจะหยุดลงใช่ไหม
อ่า
แต่วันนี้พอเราใช้ไปเรื่อยใช้ไปเรื่อยน้ำมันเบรกเริ่มร้อน ทุกอย่างเริ่มร้อน พอเบรกพอรอบหลังๆอะ ความรู้สึกเบรกมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว จากสมมุติว่าเราเบรกจากร้อยเมตรอย่างเงี้ย รถมันอยู่ใช่ไหม
อ่า
พอขับไปนานเข้าพอเบรกที่เดิมเงี้ยกลายเป็นว่ารถเบรกไม่อยู่กลายเป็นรถมัน
อ๋อก็คืออาการเบรกเฟดนั่นเอง
อ่า ใช่ใช่ฮะ
แสดงว่าเบรกตัวนี้ก็คือทนด้วยแล้วก็เราก็ทำระบบอากงอากาศให้เข้าไปในเบรกด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ซึ่งระบบอากาศก็มีผลเหมือนกัน ขนาดว่า เอ่ออย่างปีที่แล้วเงี้ยผมทำอากาศเนี่ยเข้าทั้งสองที่นะ
อืม
เข้าทั้งเนี่ยทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเนี่ยช่วยกันเป่าก็ยังมีอาการเฟด
อ่าแล้วนี้แก้ไง
ก็เนี่ย ทาง Nexter เอามาให้ผมลองใช้ดู แบบว่านี่ไม่ได้อวยแบบดีจริงๆ
อืม
แบบว่าผ้าผ้าเบรกก็ก็ดี พอได้คู่กับทั้งคาลิปเปอร์ทั้งจานเนี่ย ถือว่าอยู่เลยผมขับ ไม่มีอาการออกเลย
อ๋อ
นิ่งจริง
อันนี้มันสี่ pot ป่ะหรือหก pot
ๆ อันนี้สี่ pot ครับสี่ pot
เฮ้ยถ้าสี่ pot ก็โอ้มันก็ถ้าเทียบกับ Vios นี่สี่ pot ก็ถือว่าใหญ่อันนี้มันสี่ pot ใหญ่
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าหลักๆอ่ะผ้าเบรกมันช่วยด้วยฮะ
อืมอืมนี่ก็โช้คจากทางสูตรของทางร้านนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้โช้ค Öhlins นะ สูตรทางร้าน
Öhlins Spring Swift ป่ะ
ใช่อ่ะใช่สปริง
อุ้ย Öhlins Spring Swift ด้วยก็เดือด
สวิต ใช่
แล้วก็ระบบเรียงอากาศโน่นนี่นั่นแล้วก็ถ่ายกันไปเนาะรอบที่แล้ว
คร่าวๆช่วงล่างก็ ใช่ฮะ ก็จะเหมือนกับสนามที่แล้วเลย
เป๊ะ
ใช่อาจจะมีเครื่องยนต์เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
อืมเปลี่ยนแปลงนี่คือเปลี่ยนแปลงทางด้านไฟจูนอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนท่อนฝาใหม่เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนฝาใหม่ให้เพราะว่า
อ๋อ ก็คือจากจากครั้งที่แล้วเราก็เปลี่ยนฝาไปใหม่อย่างงี้ป่ะ
ใช่ฮะ คือก่อนหน้านี้ฝามันเราว่ามันไม่ค่อยโอเคกันเลยเปลี่ยนฝาใหม่ให้มัน
อ๋อ
ทนมากกว่าเดิมเราจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสตอนที่เราวิ่งไป
อืม แหมแต่ได้รอยมาเยอะเพิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ก็นี่รอยเก่าๆฮะ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ่อมเลย รอจบฤดูกาลแล้วเดี๋ยวเราซ่อมทีเดียวเลย
แล้วจบฤดูกาลอ๋อแต่ว่านี่มันเพิ่งจะครึ่งปีใช่ไหมก็คือเดี๋ยวมีวิ่งอีก
ใช่ ตอนเนี้ยถ้าถ้ารายการ sprint race เนี่ยจบแล้ว
อ่ะ
ตอนเนี้ยวิ่งหนึ่งถึงหกวิ่งครบหมดแล้ว
อ่ะ
คะแนนประจำปีก็รวบรวบรวมกันหมดเรียบร้อยตอนเนี้ยที่เขาต้องการให้จบไวเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีเขาจะมี endurance
อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วมี Endurance คันนี้ลงด้วยป่ะ
คันนี้อาจจะไม่ได้ลงครับอาจจะเป็น
อีกคันหนึ่ง
อีก อีกคันหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าคันนี้เซ็ตมาสำหรับ sprint race เนาะ
ใช่ฮะเน้น sprint race ก็เลยถ้าวิ่ง endurance เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากทำมันต้องลึกเข้าลึกออกบ่อยฮะ
อ๋อมันคนละแบบกันอ่ะแล้วอย่างเงี้ยเวลาเออผมอยากรู้เวลาท่านั่งคุณอ่ะคุณเข้าไปนั่งกันเนี่ยแล้วเป็นไงเข้าไปนั่งให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ฮะ ได้ฮะได้
เอออยากเห็นวะ มันมันมันออกยากปะเอาจริงผมก็แอบสงสัยว่าเวลาเราทำรถแข่งใช่ป่ะที่มันจะมี
ก็ ครับ
roll bar มีหมวกมีอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นเงี้ย มันเข้าง่ายออกง่ายไหม
อ๋อถ้าผมว่ามันก็ออกได้ปกตินะครับเพราะว่า เราก็เลื่อนเบาะได้อะพวกนี้ ตอนเข้าปกติก่อนเข้าเราก็เลื่อนเบาะอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้เขาเรียก roll bar แปดจุด
ครับ roll bar แปดจุดน่าจะประมาณนั้นนะแปดจุด
แปดจุด
ใช่ครับเข้ามาแล้ว เราก็เลื่อนตามล็อกเรา ประมาณนี้ฮะ
ว่าแต่คอพวงมาลัยมันยกไม่ได้ใช่ป่ะ
ไอ้ตรงนี้มันยกได้อยู่แล้วแต่ว่าผมติดไอ้ตัวนี้ไงมันเลยติดหน่อย
โหเออ
แต่แต่ถ้าบางคนง่ายหน่อยก็จะเป็นคอถอดได้เลยอะไรอย่างงี้
อ๋อถอดที่เอ้ยแต่ว่าถอดอ่ะผมก็เห็นบางคนแบบขับขับอยู่แม่งก็หลุดก็มีโอกาสถูกป่ะ
ก็มีครับมันอาจจะด้วยวัสดุด้วยที่เขาใช้งานใช่
อ่าครั้งที่แล้วเรามาเราน่าจะยังไม่ได้รีวิวพวกไออุปกรณ์ในรถมีอะไรบ้างเนี่ย นี่นี่นี่ชุดนี้คืออะไรเนี่ย
ก็ อ๋ออันนี้ก็สวิตช์ต่างๆก็มีสวิตช์พัดลมพัดลมนี้เป็นพัดลมเป่าคนก็จะมาจากตรงนี้
อ่า ไหนพัดลมเป่าคนมีด้วยเหรอ
ใช่ครับจะมีตรงนี้เป็นพัดลมตัวนี้
ไหนวะไหนวะ
ใช่นี่นี่ขาวๆนี่
อ๋อพัดลมเป่าคนแล้วมันมาก็อ๋อมันก็มาออกท่อนี้
ใช่มันก็มาดูดใช่ตรงนี้อ่าให้เรา
อ่า
ใช่ส่วนอันนี้เป็น สวิตช์อ่าปั๊มของน้ำมันเกียร์ ละ
ปั๊มน้ำมันเกียร์มีไว้ทำอะไร
ใช่ เราอยากให้ อ่าน้ำมันเกียร์มันสามารถ ไปด้วยปั๊มแบบว่าให้มันไปได้เร็วเพราะเราติดตั้ง oil ด้วย
อ่า
ใช่เราก็เลยอยากมีปั๊มเพื่อช่วยขับเคลื่อนให้มันไปได้เร็วให้มันถ่ายอากาศ ถ่ายความร้อนได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็ดูจากจอมอนิเตอร์ใช่ป่ะว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนไม่ร้อนยังไงเราทำทำไม่ร้อนก็ไม่เปิดถ้าร้อนค่อยเปิดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ส่วนใหญ่ก็เปิดตลอดนะเพราะอยากให้แบบว่าเกียร์มัน ไม่อยากให้เกียร์มันร้อนมากเกินไปมันจะได้เข้าเกียร์ได้ง่ายอะไรเงี้ยเราก็
อ่า อ๋อ
เล็กๆน้อยๆเราก็เสริมเข้าไปให้มันไอ้นี่เข้าไปให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ามีตัวตัวไหนไหม
แล้วก็มีอันนี้ก็ speed limit ก็จะเป็นตัวเข้าไปใน pit อย่างเงี้ยเขาก็จำกัดความเร็วอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วสองตัวล่างอ่ะ
สองตัวล่างตัวนี้ก็เป็นไฟ ไฟเปิดข้างในเฉย
ไฟเปิดอ๋อไฟไฟกลาง
ใช่ ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น gear shift ก็คือไอตัว shift คลัตช์เวลา
คืออะไรอ่ะ
ก็เวลาสับเกียร์แล้วมันจะปุ้งปังปุ้งปังอ่ะพี่เคยได้ยินใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ
แล้วต้องปีสวิตช์เปิดปิดด้วยเหรอ
เอ่อบางที จะบอกยังไงอ่ะบางทีเราไม่ต้องการใช้อะบางทีแบบว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี้ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อมันต้องแบบเขาเรียกว่าไงบางทีมันมีอะไรเสียหรือว่าเพราะว่ามันต้องใช้รอบใช้อะไรต่างๆบางทีมันมีโอกาสรวนได้อะไรเงี้ยผมก็กลัวตรงนั้นก็เลย ใช้สวิตช์เปิดปิดดีกว่า
โอ้มันมันเหมือนเป็นการ
เหมือนกับว่า
retard ป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ฮะเพราะว่า
คือช่วยในการต่อเกียร์เหรอไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ครับมัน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 ช่วยในการต่อเกียร์คือบางทีเราอยากใช้อ่ะเราก็เปิดบางทีช่วงอ่ะเพราะมันต้องใช้รอบสูงไงฮะบางที
อ๋อถ้าแบบช่วงแบบไม่ต้องใช้ก็ปิดไว้อะไรอย่างงี้
อ่า เราเราก็ปิดไว้แบบเราขับธรรมดาขับวนใน pit อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเคคือเราไม่ต้องเปิดตลอดแหละตัวเนี้ยมันช่วยเกียร์โอ้
อ่า ใช่
แล้วตัวนี้ก็หน้าจอมอนิเตอร์กับตัว Max อี ซี ยู ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็จะดูได้หมดเลยว่าเครื่องเป็นยังไงอุณหภูมิเป็นยังไง
ใช่ครับอันนี้ก็หลักๆก็จะดูพวก อุณหภูมิน้ำแรงดัน อะไรอย่างงี้มันก็ เปิด
เฮ้ยนี่คุณสตาร์ทสตาร์ทโชว์เลยเหรอ ไม่น่าจะต่อแบตไว้
อ๋อไม่ได้ต่อแบต
<laughs> แล้วแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ก็ อันไหนฮะ
อันนี้เนี่ย
อันนี้ช่วยตัดไฟฮะ
ก็คือหมายถึงว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นที่แบบอันนี้ก็คือตัดหรือว่าลงรถปุ๊บเราก็ตัด
ก็ ใช่ฮะ ใช่ครับ มีเหตุการณ์อุบิเหตุเกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรต่างๆเนี้ยตัวเนี้ย คือต้องช่วยตัดไฟคือตรงเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในรถแข่งละเพราะว่า
เขาบังคับต้องมี
ใช่ครับครับต้องมีคือพอถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเราก็ตัดตรงนี้แล้วก็เดินออกได้เลย
อ๋อ อ๋ออ่าไหนไหนไหนขอขอขอชมท่าออกอ่ะยากไหม
คือออกมา ก็ไม่ยากแล้วก็เราก็ตอนออกเราก็ดันสุด
ปั๊บ
จะดันแล้วก็ออกมาปกติอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันยากเอ้ยทำไมคุณเข้ามันดูง่ายเดี๋ยวคุณเข้าบ่อย
ก็ ก็น่าชินนะ
<laughs> เออแต่ก็ถือว่า
มันมันอาจจะดูแค่ว่าแต่เข้าไปจริงๆก็ง่ายแหละฮะ
เข้าไปจริงๆก็ก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่เพราะว่าเราก็เบาะพวกเบาะมันเลื่อนได้ด้วยฮะ
ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอันนี้มัน custom มาสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยถูกปะ
ก็
ส่วนหนึ่ง
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ฮะ
ส่วนหนึ่ง
ใช่ฮะ
เนี่ยดูข้างในดิรถแข่งเต็มคราบ คันนี้ก็ ต้องไปรอวิ่งอีกที sprint race รายการปลายปีใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่รู้อาจจะไปแจมสักรายการของรายการของปีนี้เดี๋ยวดูก่อน
อ่า เฮ้ยถ้ามีคนแบบพี่ผมโหแม่งติดตามคันนี้มาอยากลองขับเหลือเกิน
ดู ก็ได้ฮะถ้าอยากลองขับ มาคุยกันได้ฮะ
เอ้ย
อยากลองขับหรืออยากจะเช่าเลย
เอ้ยอยากเช่าคันนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้เรามาคุยกันได้
หนึ่งห้าแปดเนี่ยนะในบุรีรัมย์เช่าได้ด้วยเหรอ
โอ้ถ้าคุณขับเร็วคุณก็ได้หนึ่งห้าห้าเอ้ย
เอ้ ยเอาด
จิริงๆแต่แต่ผมต้องฝึกอีกนาน
เอาแล้ว พระเจ้าไม่น่าเชื่อ Vios คันนี้เปิดให้เช่าแล้วนะครับ
มาคุยกันได้มาคุยกันได้ว่าว่ายังไง
<laughs> เออถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ หนึ่ง เอ็น แซด สเต็ปสองร้อยม้าวิ่งในสนามเป็นยังไงเนี่ยก็คือติดต่อกับ คอนโตได้เลยนะครับ
ก็ติดต่อใช่ครับทางคอนโตะได้เลย
เออหรือไม่ก็เข้ามาคุยกันก่อน
ใช่ครับมาคุยกันก่อนได้ครับว่ายังไงแต่ว่าเพราะว่าเราทดลองหลายปีแล้วแล้วรู้สึกว่าปีเนี้ยเราก็
น่าจะลงตัวไหม
เหมือนเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจตอนนี้มันลงตัวแล้วคือวิ่งยังไงรถมันก็ยังเหมือนเดิมอะ
อ่า
วิ่งรอบแรกออกไปจนจนเข้าเส้น finish ก็รถก็ปกติไม่มีปัญหา
อ่าโอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเจ้าคันนี้ดีกว่าครับว่าล่าสุดเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคันเดิมนะครับสวัสดีครับท่านนักแข่ง
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสนามนี้
สนามนี้ก็วิ่งเป็นครั้งสุดท้ายของรายการเนี่ย
ครั้งสุดท้ายของรายการ Super Turbo
ใช่ครับ Super Turbo C Zone Challenge นะชื่อเต็ม ครับ
C Zone Challenge คืออะไร
S S E A Southeast Asia
อ๋อ Southeast Asia
ใช่ ตอนนี้เขาเปิดแบบเป็น Southeast Asia แล้วจะมีนักแข่งต่างประเทศมา ไม่ว่าจะเป็นมาเล อ่าพวกอ่าสิงคโปร์อะไรพวกนี้ก็ก็จะมาแข่งกับเราด้วยอะไรเงี้ย
อ่าก็คือวิ่งสนามสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะ
ใช่ ใช่ครับก็มีทั้งสนามห้าแล้วก็สนามหก
สามห้าสามหกแล้วอันนี้ถ้วยนี่มันคือได้อะไรมามั่ง
อันนี้ก็ได้อ่าที่หนึ่งในสนามห้าครับ แล้วก็ที่หนึ่งในในสนามที่หกก็คือจะเป็น
อ๋อหนึ่งสนามห้าสนามหกเลย
ใช่ครับ ก็จะเป็นถ้วยอ่า Division สี่ เอ็น เอ
Division สี่อ๋อคือเราอ่ะวิ่ง ดี สี่อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ ซึ่ง ดี สี่ เขาก็จะแบ่งรุ่นเป็น เอ็น เอ แล้วก็ Turbo
อ๋อโอเค
ใช่ แล้วก็จะมีเป็น Overall ซึ่งซึ่งอ่า ห้ากับหกเนี่ยผมได้ที่หนึ่ง เอ็น เอ มาสองสนาม ส่วน
อ่ะ
ส่วน Overall เนี่ย เราเข้าสนามที่ห้าเนี่ย เราเข้าที่สี่
อืม
อ่า แล้วก็สนามที่หกกับสนามสุดท้ายเราเข้าที่ห้าได้ถ้วย Overall อันดับสี่แล้วก็อันดับห้ามา
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม
นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ สรุปให้เช่าแล้วใช่ไหมคันนี้
ก็ให้ก็ดูก่อน
เฮ้ย
ถูกใจก็ให้เช่า <laughs> ถูกใจไม่เช่า
เอ้ย สรุปก็มาคุยกันนะถ้าอยากเช่าไอ้ตัวแรงคันนี้ ทำมากี่ปีแล้วพี่ธรเอาจริงสามปีถึงไหม
อืมน่าจะ จริงๆเริ่มต้นเราวิ่งวิ่งเนี่ยขับเลสสามเคอ่ะ โอ้โหสามเคแล้วก็มาวิ่งปีหนึ่งแล้วก็มาวิ่งยางแนท
ไกล ไกลเหมือนกันนะ อ่า
ปีหนึ่งแล้วก็วิ่งเนี่ย
ก็สามสี่ สี่ได้ป่ะ
สี่ห้าปี
ห้าปีก็เอาง่ายๆว่าเป็นห้าปีแห่งการวิจัยและทดลองและตอนนี้ก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วประมาณหนึ่ง
สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วถ้าใครอยากมาเช่ามาลองขับก็มาคุย
ลงตัวแล้ว ว่ากันอ่า
เปิดรับสมัครนักขับแล้ว
ก็ต้องต้องว่าขับที่มันคุยกันรู้ใจไง
คุยกันเลยอ่ะมาทำความรู้จักนิสัยใจคอก่อน
อ่าใช่
นะครับฝากกันด้วยนะฮะ
ก็ต้องมาจีบกันก่อนแหละต้องจีบกันก่อน
กับอู่ทอนโตนะครับ Service and Modify ครับ ของในประชาชื่นครับ
การันตีนะอันนี้
การันตีด้วย
อ่ะเราการันตีได้จริงอ่ะเราปีแล้วเราปีที่แล้วเราก็ได้แชมป์มาสองปีนี้เราก็รักษาแชมป์ได้ถือว่า
อ๋อ test มาแล้ว test มาแล้ว อันนั้นน่ะ
ก็แต่ว่าเราก็ประสบความสำเร็จ
นี่ใครอยากขับคันแชมป์ก็ตอนนี้เลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากลอง ซึ่งรวมถึงผมด้วย